วันนี้อยู่กับผมช่อง ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เป็นช่อง ที เอ็น ที Family นะครับ ดูดิ ดูดิครับ อืม นะครับ ก็ผมอัด อัดคลิปลงตอนสามทุ่มนะครับ ตอนสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะ ผู้ติดตามสองคนนะครับ ผมจะดูสักคลิปสองคลิปนะครับ
มันให้เล่นหมด
ไม่ไม่ดูอย่างนี้หรอก ไหนอันที่ผมชอบอะครับ อันที่ผมชอบมากก็อันนี้นะครับ ก็สเต็ปการเล่นของผมอะครับ นะครับทุกคน
อืม
ผมเปลี่ยนที่ช่องใหม่อะ
ผมก็ทำแล้วแหละ ก็
ชื่อช่องผมชื่อว่า
อืม ไม่มี
ที เอ็น ที Family
ก็จะไม่ซื้อพวก
ผู้ติดตาม
ใน เพราะผมขายในบ้านนั้นก็
อยากรู้ว่ามีใครติดตามบ้างนะครับ
ผมเสีย
อืม ก็ผมแค่มาบอกว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆนะครับ อืม พรุ่งนี้ผมก็จะอัพคลิป Free Fire ลงกับเพื่อนนะครับ ก็ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็จบแล้วนะครับ